อันนี้เป็นใบเดียวในโลก ปัจจุบันถ้าจะซื้อรุ่นนี้ซึ่งมันเหลือน้อยมากเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่เคสละสามล้าน กล่องบอลโลกตอนนั้นนะครับในไทยขายกันประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย กล่องนี้เคยขึ้นไปพีคสุดที่กล่องละแสนสอง จะกล่องละสี่ร้อยหรือกล่องละสี่แสนอ่ะมันเป็น nice to have ไม่ใช่ must have มีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตาย ชื่อซุปอิทธินานาจริงๆแล้วการ์ดเป็นงานอดิเรกคือเราชอบดูฟุตบอลแล้วก็พอมารู้จักการ์ดมันก็เหมือนของที่แบบมัน sync กันอะการ์ดที่ผ่านมือครับน่าจะเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนใบมั้งครับ โรนัลโดในหนึ่งลังคือสิบสองกล่องอาจจะออกได้แค่ใบเดียวตอนที่ สองพันสิบแปด ใบเนี้ยคนไทยเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย เมื่อเช้าเลย eBay อ่ะใบเนี้ยเพิ่งจบไปประมาณ สามหมื่น ก็คือใครซื้อไว้ สามพันห้าร้อย เมื่อ สี่ ปีที่แล้วก็ สี่ ปีได้ สิบ เท่า บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องเป็นเฉพาะลายเซ็นนักเตะถ้ารุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแค่ภาพก็จริงแต่ว่ามันหายากมันออกยากมันก็จะมีราคา การ์ดนะครับมันก็มีบริษัทที่ผลิตบริษัทผลิตมาโอเคมีลายเซ็นบ้างมีผ้าบ้างมีแค่รูปนักเตะบ้างคือแต่ละรุ่นออกมาอย่างเงี้ยทีมมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นสมมติบางเซตอาจจะเป็น อี พี แอล หรือที่คนไทยชอบดูพรีเมียร์ลีกบางเซตอาจจะเป็นทีมชาติทุกรุ่นที่เขาออกมาเขาจะบอกครับว่าอัตราส่วนคือห้าต่อหนึ่ง แปดต่อหนึ่งก็หมายความว่าคุณอาจจะต้องเปิดห้ากล่องหรือแปดกล่องแต่มันก็จะมีคนโชคดีที่ซื้อรุ่นนั้นมาเปิดกล่องเดียวแล้วก็ได้อย่างเงี้ยมันมันก็คือแล้วแต่ราคาแล้วแต่รุ่นมันคือความเสี่ยงที่ไม่รู้แน่ชัดว่ามันออกอะไรครับแต่บางคนเขาก็ชอบ ความง่ายของการ์ดบอลมันคือว่าคุณจะขายเป็นเดี่ยวก็ได้คุณจะขายเซตก็ได้คุณจะขายกล่องที่ยังไม่เปิดก็ได้คือคนส่วนใหญ่เขาก็จ้างอิงตลาดรองที่สมมติใหญ่ที่สุดคือว่า eBay ราคา eBay ล่าสุดคือเท่านี้เท่านี้แต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเหมือนของซื้อขายครับมันอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนั่นแหละมันไม่มีราคากลางขนาดนั้นหรอกแต่ส่วนตัวซุปอะซุปทำกำไรได้เยอะมาจากกล่องช่วงพีคสุดเลยอะซุปขายไปหนึ่งกล่องประมาณแสนหนึ่งทุนสองกล่องหมื่นห้าไงผมขายไปแล้วตัด eBay ฟรีแล้วผมได้แสนหนึ่ง นี่กล่องจริงๆเลยเนี่ย
อย่างกล่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่านี่สามพันห้าร้อยครับมันก็จะเป็นซองนี้แหละครับเหมือนที่เขาบอกเป๊ะว่าต้องมีสิบแปดแพ็คต่อกล่องซองนึงต้องมีห้าใบอ๋อได้ลายเซ็นเว้ยแต่เว็บเตอร์ไบรตันอันนี้ถือว่าได้ลายเซ็นนะคำว่าการ์ด run คืออะไรเห็นไหมฮะสีมันแตกต่างมันจะมีเลขบอกอยู่คือมันต้องได้นักเตะที่ดังก็คือแน่นอนนะนักเตะที่ดังก็คือการ์ดมันก็จะแพงเนอะยิ่งแล้วยิ่งถ้าแบบ run ต่ำมันก็จะมีแบบทับห้าทับสิบใบเดียวในโลกอะไรเงี้ยแล้วถ้าเป็นนักเตะที่ดังมูลค่ามันก็จะขึ้น โดยปกติแล้วครับช่วงบอลโลกเป็นช่วงที่การ์ดบอลราคาขึ้นเยอะมาก การ์ดบางใบที่มันอยู่ที่ ห้าพัน หมื่นแล้วกลายเป็นใบละ หกเจ็ด หมื่น เพราะว่าการ์ดพวกนี้มันบูมมาจาก เอ็น เอฟ แอล เอ็น บี เอ ตลาดใหญ่มันคืออเมริกา ที่เวลาการ์ดบอลมันขึ้นช่วงบอลโลกคือคนที่ลงทุนพวกนั้นอ่ะเขาหันมาสนใจบอลเขาอาจจะไม่รู้เรื่องนักเตะเยอะ คนที่รู้เรื่องเยอะจะทำกำไรได้เยอะเพราะมันจะมีนายกที่โดดเข้ามาช้อนซื้อช้อนซื้อช่วงบอลโลกคนก็จะโดนก็เยอะกำไรก็เยอะครับ
ใครที่กำลังอยากจะเริ่มสะสมนะครับหรือว่าหารายได้จากการ์ดฟุตบอลแบบนี้ อย่างที่พี่ซุปบอกเลยครับ มันต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ เพราะไม่ใช่ทุกกล่องที่ซื้อมาแล้วคุณจะสามารถทำกำไรกับมันได้ครับ โดยการ์ดเหล่านี้เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Shopee Lazada หรือแม้แต่ใน eBay นะครับ โดยราคานะครับก็จะมีตั้งแต่กล่องละ สี่ถึงห้าร้อย บาท ไปจนถึงหลักแสนเลยทีเดียวครับ ซึ่งการ์ดภายในกล่องที่จะมีราคาได้นะครับขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากครับ อย่างเช่น เป็นการ์ดที่มีลายเซ็น หรือแม้กระทั่งการ์ดที่เป็นรูปนักเตะที่กำลังมาแรงในตอนนั้นครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าไม่ใช่การ์ดเหล่านี้ ราคาของแต่ละใบก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ผมเลยอยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่าควรศึกษาให้ดีๆก่อนที่จะลงทุนกับการ์ดฟุตบอลครับ แต่ผมขอแอบบอกอีกนิดนึงแล้วกันครับว่าการสะสมการ์ดแบบนี้นะครับไม่ได้มีเฉพาะการ์ดฟุตบอลเท่านั้นครับ เพราะว่ามีตั้งแต่การ์ดกีฬาทั่วไปครับรวมไปถึงการ์ดการ์ตูน หรือแม้แต่การ์ดภาพยนตร์เลยทีเดียวครับ
ธุรกิจเกี่ยวกับการ์ดมันต้องศึกษา มันไม่หมายว่าซื้อการ์ดมาขายไป ที่คนไทยชอบทำกันก็คือสะสมในนักเตะดาวรุ่ง นักเตะพอเขาเก่งแล้วคนจะตามกลับมาหา คนที่เข้ามาใหม่ๆ ก็พยายามจะเก็งว่าใครในอีก สี่ห้า ปีจะเก่ง ความเสี่ยงคือว่าถ้าสมมติจะเป็นการ์ดการ์ตูนอ่ะ มันไม่มีเรื่องเจ็บ มันไม่มีเรื่องนิสัย มันมีหลายปัจจัยเหมือนกันที่จะต้องศึกษานะฮะ มันไม่สามารถที่จะทุกใบหรือทุกกล่องกำไรได้ คือหลาย ๆ ครั้งบางคนก็บอกว่าถ้ามันกำไรฉันไม่ปล่อย บางครั้งถ้ามันลงจริง ๆ ขาดทุนน่ะคุณขาดทุนไปเถอะ คุณดูภาพรวมสิ เพราะบางทีคุณขาดทุนใบนี้แค่สมมติ สองพัน บาท แต่ว่าคุณได้เงินกลับมาซื้อใบนี้คุณอาจจะกำไร ห้าพัน บวกลบคุณก็ยังบวก สามพัน คนทุกคนน่ะอยากรวยเร็ว เวลาคนโชว์ว่าไอ้ฉันขายการ์ดใบนี้ได้ ห้าแสนล้าน แต่ว่าหลาย ๆ คนอ่ะไม่ได้แชร์ว่ากว่าที่เขาจะแบบได้ใบนี้มาที่เฝ้ามันมาอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีระยะเวลา มันไม่มีทางที่จะแบบซื้อวันนี้พรุ่งนี้รวยอ่ะ step แรกเลยอ่ะมันต้องเอาเท่าที่เราไหวการ์ดเมื่อคุณพร้อมเอาเงินที่พร้อมจะเสียมาลงทุนดีกว่า คือสมมติว่าคุณพร้อมที่จะเสียหมื่นหนึ่งตีว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยมันเสียไปแล้ว แต่ถ้าหมื่นหนึ่งนั้นถ้าคุณศึกษาดีอ่ะมันก็กลายเป็นแสน ฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่คนเยอะสุดในโลกครับฟุตบอลมันก็ไปได้อีกเยอะแค่นั้นมันมีขึ้นมีลงไงคือซุปมองว่ายังไงคนคนชอบฟุตบอลคนที่เชียร์ทีมนั้นทีมนี้ยังไงเขาก็ยังสะสมสำคัญสุดคือดูว่าคุณชอบหรือเปล่าทำการบ้านเยอะๆศึกษาเยอะๆและก็เหมือนที่บอกเสมอครับ เป็น nice to have ไม่ใช่ must have ครับ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตาย